ถึงแล้วค่ะ บ้านน้ำเลน คาเฟ่ มินิซู แอนด์โฮมสเตย์ เด็กๆปิดเทอมเราก็พาเด็กๆมาคลายร้อนกัน ที่นี่เขามีสวนน้ำด้วยนะคะ เตรียมลงสระกันแล้วนะตอนนี้เด็กๆ เราก็สั่งอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างรอเด็กๆก็เล่นน้ำกันอย่างสนุก ที่นี่ค่าเล่นจะอยู่ที่คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ราคาเท่ากันเลย เล่นได้ไม่จำกัดเวลาสระเปิด สิบโมงเช้านะคะถึง
เดี๋ยวก็มากันเรื่อยๆมั้ง
สองทุ่ม อาหารมาแล้วน่าทานมาก รีวิวหลังทานนะคะ จะบอกว่า
มีเพื่อนใหม่ด้วยอ่ะ
อร่อยมากนะคะ อร่อยทุกอย่างเลย แซ่บนัว แนะนำเลย หรือใครอยากจะนอนพักสักคืน ที่นี่เขาก็มีโฮมสเตย์ด้วยนะ ที่นี่นะคะเขามีสี่โซนด้วยกัน คือ โซนคาเฟ่ โซนครัวอีสาน
เทนเอเทน
โซนสัตว์ แล้วก็โซนสวนน้ำที่เรามาเล่นน้ำกันตรงนี้
เนี่ยแหละไปละเดี๋ยวจะไปละ
ลูกชายเล่นน้ำสนุกเลย น้องแปดเดือนนะคะ น้องเอเทน
รอทันนี่โทส
ลืมบอกไปค่ะว่าตรงที่เรามาอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ตามด้วยของหวาน นี่เลยน่ากินมาก
ตบท้ายด้วยของหวาน น่ากินมาก เจ้าเอเทนก็เล่นน้ำอย่างสนุกเลย นี่นะคะ นี่แม่เองนะคะ แม่ก็ตีลังกาไปแต่ตีไม่ขึ้นนะ เพราะว่าไม่ไหวนะคะ อันนี้แล้วก็เล่นกับเด็กๆนะ เด็กๆติดแม่มากเลยนะคะ จะเรียกไปให้เล่นด้วยตลอดเลยเนาะ แม่ก็เล่นไม่ไหวเนาะ อันนี้ อันนี้ก็เล่นน้ำกับพี่นานานะคะ พี่สาวของเอเทน ชอบมาก เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ ก่อนลงสระคือเอเทนก็ร้องโยเยนะ อยากจะลงสระกับพี่ๆ อันนี้น้องน้ำเหนือนะคะ อันนี้หลาน หลานสองคนก็ว้าวอนกับผู้ใหญ่อยากจะมาเที่ยวสวนน้ำเหลือเกิน เนาะ พี่นานาก็จัดให้นะคะ พาหลานๆมากัน มากันหกคนด้วยกันบ้านเรา เนาะ ความสุขของเด็กๆเนาะ ปิดเทอมเขาก็สดชื่น ผู้ใหญ่ก็ได้คลายร้อนไปด้วย ไปดูบรรยากาศกันนะคะ คือเด็กเขาอยากให้เราเล่นกับเขานะ เราก็อะตามใจเล่นให้เขาดู ก็สนุกดีนะ เล่นกับเด็กๆ นี่นะคะ นี่เป็นแม่หรือเป็นเพื่อนก็ไม่รู้เนาะ หลานสองคนนะคะ เจ้าเหนือกับเจ้าคอปเตอร์นะ ก็สนุกมากเลย นี้เล่น เล่นอะไรกันเนี่ย อันนี้เป็นเลือกข้างเลือกทีมซ่อนแอบกันเนาะ เออ แม่ก็เล่นกับเขาด้วย เอเทนก็อยู่กับพี่สาวนะ พี่นานานะคะ เป็น เป็นน้องนะคะ เป็นน้อง แต่เกิดช้าไปหน่อย เกิดเป็นลูกหลงเนาะ เกิดช้าไปหน่อย นี่เลยต้องแบบยกความดีความชอบให้ตากล้องเลย พี่ต้อมของเรานั่นเองนะคะ เป็นพี่คนหนึ่งที่น่ารักมากๆเลย เป็นทุกอย่างให้ทุกคน ขับรถ คอยขับรถมาให้ คอยถ่ายรูปให้ เป็นพี่คน พี่ๆทุกคนใจดีมากๆเลย แม่ก็ใจดีด้วย อันนี้เรามาตั้งแต่ประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วเราก็เล่นกันจนเย็นเลยเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศถ่ายไปเยอะมาก อ่า คอปเตอร์นะ คนนี้นะคะ น้องคอปเตอร์ enjoy มากเลย พี่นานาพาเจ้าเอเทนขึ้นไปบนเครื่องเล่น แปดเดือนนะเนี่ย แปดเดือนก็คือแบบว่า
มิวรอรับเอเทนนิดอ่ะ
เที่ยวเหมือนเด็กโตไปเลย อื้อหือ พี่เหนือตีลังกาลงมา
นาสไลด์ลงมาด้วยกันอ่ะ
แล้วหนูไปถ่ายใกล้ๆให้
ไม่ โอ้โห
อาเตอร์โลเตอร์ลงมาเร็วถ่ายคลิปอยู่ถ่ายเร็วเร็วเร็ว
น้ำกระเด็นใส่
สนุกเลยอ่ะ
ที่ที่เด็กเด็กเขาพากันว่ายน้ำตั้งแต่เด็กเลยนะ เด็กกว่านี้อีกนะ
ใช่ ต้องเอาอะไรใส่
แต่เราเราไม่ค่อยเล่นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอโตแล้วสัมภาษณ์หน่อยวันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยน้องเตอร์
มาเล่นอะไร เล่นน้ำที่ไหน
ที่ไหน
<laughs> ที่อยุธยา
<laughs> สนุกไหมครับโอ้โหโอ้โหเกาะไม่ปล่อยเลยอ่ะหัวโหนกนูนะหัวเถิกโหนกนูหนูเฮงดีมากอือหืออือหืออือหือไปไป
ไปกินน้ำกัน
ขับไปเลยอยู่สวนน้ำกันนี่อันนี้น้องน้ำเหนือน้องน้ำเหนือนะคะอันนี้พี่มิวเกมแล้วครับอุ้ยทำไมตัวมันใหญ่อย่างเงี้ย
ใคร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 ขึ้นคนแรกอะคนนั้นอะคนนั้นต้องเป็น
เออ ได้ อ่ะใคร
พี่เบลพี่เบล
ไม่พี่เป็น
คนนั้นเป็นใช่ไหม
โอเค อ่ะใครขึ้นก่อน อ้าวเหนือขึ้นก่อนหนึ่งเหนือคนที่หนึ่ง เดี๋ยวสองคน เนาะเนาะ คนนี้น้องนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ น้องสมาร์ทอันนี้น้อง น้องไรเฟิลอันนี้ขึ้นคนหนึ่งคนสองคนสาม
ไม่เป็นใครคนหนึ่งใคร
เหนือ เหนือคนหนึ่ง คนนี้เป็นผู้ช่วยผู้ช่วยกรรมการ ฮะตัวแถมตัวแถมเหรอ
หมูอุดอุดหมูอุดอุด
โอ้ย น่ารักเนาะ หมูหรือว่าหมาเนี่ย
หมูเขาไม่กิน เดี๋ยวหมู หมูกรอบหมูกรอบ นกแก้ว
อืมนกแก้ว
ที่มันบอก
เติมมองกล้องเร็ว อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยอุ้ยดูแยกเขี้ยวอย่าไปใกล้นะ อุ้ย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 
อืมอันนั้นนกจริง เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟกัน
ชื่ออะไรอ่ะ ไปแล้วนะมาเที่ยวเฉย เนื้อ
เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า ไม่ว่านี่หาน หานไหนอะหาน ไม่คาปิบาร่า
รอ คาปิบาร่า
ตัวใหญ่อะ
มันคือตัวกะปิปลาร้าไม่ใช่หรอ
ไหนคาปิบาร่านู่นน่ะ เนื้อนั่นน่ะอะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวกะปิปลาร้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คาปิบาร่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขากันเขากันกรงไว้คือว่าคือว่ามันดุใช่ไหม ใช่มันดุ ตัวใหญ่ด้วย นี่นี่คืออะไรนกกระจอกอะไร
ไม่รู้อันนกกระจอกเทศ
เรียกนกกระจอกเทศไหม
นกกระ อุ้ยน่ารักอ่ะ
มีว่าน้องควาง ไม่ไม่มีควางด้วย
อุ้ย
ไม่ควาง
อุ้ยตัวนกอะไรอ่ะแมัน
พี่มีไม่ควางด้วยมาดูนี่ต้องมาดูนี่
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เอามันไม่ควาง
นี่
ไอ้อะ น่ารักไหม
อุ้ยพันนี้น่ารักอ่ะ
พี่พี่นู่นนู่นถ่ายนู่นน่ะนี่หน่อยพูดทำไมตัวใหญ่จังวะ พี่ทำไมตัวเล็กจังแกกำลังเดินไปไหนจะพาให้อาหารไหม แม่พี่มิวพี่มิวอยากไปลองจับตัวเล็กอ่ะอันนี้อะไร
ตัวใหญ่
มันขู่
เตอร์กลับปะ เตอร์กลับบ้านได้แล้วปะ เราไปที่อื่นต่อ บ๊ายบาย
ค้างคืนได้ เนี่ยร้านอาหารห้องแอร์ก็มีนู่นแล้วแต่เราจะเลือกนั่ง
เฮ้ย คิดถึงมันเด้อทำไมมาเอาอ่ะ
ไอเหนือมึงข้ามเตะขวดโค้ก